สวัสดีครับ Beautiful Soul Seeker นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Quantum the Oracle นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็น คลิปอ่านไพ่รายสัปดาห์แล้วกันนะครับของวันที่ สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับก็มามาดูมาเช็คดีกว่านะครับว่าทั้งวีคนะครับ ที่จะมาถึงเนี่ยนะครับ สิ่งที่คุณควรโฟกัสหรือพลังงานนะครับอาจจะเป็น guideline คำแนะนำอะไรก็ได้นะครับที่ที่คุณสามารถหยิบเอาไปใช้ได้เลยนะครับมาดูกันนะครับว่า week นี้นะครับ พลังงานจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับเราลองมาดูกัน ได้ทุกคนเลยนะครับคนที่มาดูนะครับคุณเอาไปปรับใช้ได้เลยนะครับคำแนะนำ guideline นะครับอะไรต่างๆ week นี้นะครับมาดูกัน week นี้นะครับ ดี วาย นะครับอยากจะแนะนำอะไรนะครับ ขึ้นมาสองใบ มี Nine of Cups กับ The Lover นะครับ โอเค แล้วก็ Two of Pentacles นะครับ มาดูคำแนะนำของวีคนี้นะครับว่ามีอะไรบ้าง คือมี The Lover คือมี Nine of Cups มี The Hermit มี Four of Swords มี Death and Rebirth แล้วก็มี Two of Pentacles นะครับ ก็ดูเหมือนแบบในวีคนี้เนี่ย ถามว่า จากที่ดูจาก Energy นะครับเออก็เป็นพลังงานที่ถามว่า มันอะไรคือสิ่งที่คุณควรทำนะครับคือการจัดลำดับความสำคัญนะครับของพลังงานของตัวคุณเองการจัดลำดับความสัมพันธ์ในเรื่องของงานก็ได้สิ่งที่ต้องทำนะครับอะไรต่างๆตรงนั้นนะครับหรือในวีคนี้นะครับเป็นวีคที่หลายๆคนนะครับก็อาจจะลักษณะ เริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นมาเลยนะครับ คือเมื่อคุณพลังงานดีเนี่ย คุณดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหมดเลยนะครับ มันเป็นลักษณะของมีพลังงานของการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีเกิดขึ้นในวีควันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ ก็คือบางคนนะครับ ก็อาจจะเป็นลักษณะของ เอ่อ ลักษณะของอยู่กับตัวเองมากขึ้นนะครับ ลักษณะเหมือนทำความเข้าใจนะครับ เอ่อ อยู่กับตัวเอง ทบทวนตัวเองนะครับ หรือค้นพบอะไรบางอย่างนะครับ ที่จะเปลี่ยนแปลงทิศทางชีวิตนะครับ หรือค้นพบอะไรบางอย่างที่จะ จะ จะเปลี่ยนนะครับ ให้ ให้มีชีวิตที่ดีขึ้นได้ในวีคนี้นั่นเองนะครับ มาดูกันนะครับ แต่ถามว่าสิ่งที่คุณควรทำคือสมดุลพลังงานเหมือนกันนะครับมันมี Two of Pentacles ขึ้นมากับ Four of Swords ขึ้นมาเนี่ย เอ่อ ก็อาจจะเป็นอะไรที่ในวีคนี้เนี่ยคุณอาจจะเจอสถานการณ์หรือเหตุการณ์ที่แบบ หนัก หนักอยู่พอสมควร หนักในที่นี้คืออาจจะเป็นลักษณะของพลังงานที่เข้ามากระทบคุณมากกว่า ไม่ใช่แบบ คุณไม่สามารถรับดือรับ ไม่สามารถรับมือได้นะครับ ถามว่าเหตุการณ์นั้นคืออะไรนะครับ Death and Rebirth ขึ้นมาเนี่ย คือบางคนนะครับ ต้อง ต้องเปลี่ยนอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ในวีคนี้นะครับ เปลี่ยน เปลี่ยนนิดหน่อยนะครับ แล้ว แล้วดีขึ้นนะครับ ในตัวเองนะครับ อะไรแบบนั้น มาดูเพิ่มเติมว่ามีอะไรนะครับ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรนะครับ วีคนี้ผมรู้สึกว่า หลักๆของคุณนะครับ คือ คือทำ ทำในสิ่งที่คุณอยากจะทำนะครับ ในวีคนี้คืองานก็ดีนะครับ หรือโปรเจกต์อะไรต่างๆที่คุณมีก็ดีเนี่ยนะครับ ให้คุณใส่ใจ ให้คุณตั้งใจทำเต็มที่นะครับ แล้ว แล้ว แล้วมันจะส่งผลดีกับตัวคุณนะครับ ส่งผลดีมากๆด้วยนะครับ หรือบางคนในวีคนี้นะครับ ก็ เอ่อ เป็นวีคที่ healing ตัวเองก็ได้นะครับ มี energy เหมือนแบบ healing ขึ้นมา energy เหมือนอยู่กับตัวเองขึ้นมานะครับ อย่างที่บอกว่ามันมี Death and Rebirth ขึ้นมาคือ บางคนนะครับ ก็อาจจะเจอการเปลี่ยนแปลงนะครับ แต่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นสำหรับคุณนั่นเองนะครับ Cultivation นะครับ แล้วก็มี Shell Like Expression นะครับ ก็ในวีคนี้นะครับ ผมรู้สึกว่า สิ่งที่ ไพ่นะครับ อยากจะแนะนำกับคุณเลยนะครับ คือ cultivation นะครับ ผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เกี่ยวกับการ healing มันเป็นอะไรที่เกี่ยวกับการอยู่กับตัวเอง การดึงไอเดียออกมานะครับ อาจจะเป็นลักษณะของคุณมีไอเดียเกิดขึ้นมาก็ได้ในหลายๆคนนะครับ หรือเป้าหมายอะไรต่างๆ ตรงนี้ของคุณอาจจะถึงเวลาแล้วครับ ที่คุณต้อง ต้องดึงออกมาใช้ในวีคนี้นะครับ ก็ได้ มาดูกันนะครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมอีก Expanded awareness นะครับ My awareness is expanding with an abundance of clarity นะครับ คือ week นี้อะครับ ผมรู้สึกว่ามันเป็น week ที่ที่หลายๆคนนะครับ ผมผมรู้สึกว่า มันมันมีมันมีการเปลี่ยนแปลงในภายในเกิดขึ้นมาครับ ช่วงวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด อาจจะเป็นลักษณะของมี energy ของ จำไม่ได้น่าจะเป็น full moon เกิดขึ้นนะครับใน week นี้ด้วยนะครับ ก็อาจจะเป็นอิทธิพลตรงนี้นะครับ ส่งผลต่อคุณนะครับ ในเรื่องของ เอ่อ อารมณ์ในเรื่องของความคิดนะครับ ในเรื่องของแบบเป้าหมายต่างๆนะครับ ตามตามเขาเรียกว่ามีเป้าหมายนะครับ มีความฝันหรือมีเขาเรียกว่า มีแผนอะไรบางอย่างผุดขึ้นมานะครับ ในในใน week นี้ก็ได้ มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ Inspiration I am inspired in all in all that I do นะครับ inspiration มานะครับ กับ The Lover มานะครับ มันมันให้อารมณ์เหมือน passion เกิดขึ้นนะครับ ใน week นี้บางคนแบบเหมือนเหมือนมีไฟเกิดขึ้น มี passion เกิดขึ้นนะครับ มีมันเป็น energy ของแบบ ความฝันนะครับ energy ของเป้าหมาย energy ของเหมือนแบบสิ่งดีๆอะครับที่คุณได้ส่งออกไปเนี่ยมันมันมันจะกลับมาหาคุณ มันจะเห็นผลนะครับมาหาคุณนะครับ หรือหลายคนนะครับ อย่างที่ผมบอกว่า Death and Rebirth ขึ้นมาเนี่ย คุณอาจจะต้องจัดลำดับความสำคัญนะครับ คืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมานั่นเองนะครับ อาจจะต้องดูนะครับลำดับความสำคัญของของอารมณ์ของคุณนะครับ ดูดูดู mood ของอารมณ์ของคุณดูดูในเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่า คุมนะครับ สังเกตดูอารมณ์ สังเกตดูความคิด เราก็มี strength นะครับ I am strong in in my body and spirit นะครับ ก็คือเหมือนใน week นี้นะครับ ก็เป็น week ที่ที่ถามว่า คุณต้องอดทนนะครับ ในในหลาย ๆ คนอาจจะเป็นสถานการณ์ที่แบบ Four of Swords ขึ้นมาครับ มันมันอาจจะมีลักษณะที่มันเป็นเป็นเหตุการณ์ที่คุณอาจจะแบบไม่ได้ดั่งใจคุณนะครับ หรือเหตุการณ์ที่แบบเป็นเหตุการณ์ภายนอกเข้ามาแต่แต่มันมากระทบคุณนะครับ ดังนั้นก็คือเหมือนเหมือนไพ่นะครับ แนะนำนะครับ หรือ guidance ขึ้นมาเนี่ยเป็นลักษณะของคุณแข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับ แบบให้ความแข็งแกร่งทั้ง สาม ด้านของคุณเลย ก็คืออารมณ์ body แล้วก็จิตวิญญาณของคุณนั่นเองใน week นี้นะครับ คือคือเป็น week ที่เป็น week healing แล้วกันอ่ะง่ายๆเป็น week แบบ week healing ของคุณดีกว่านะครับ เออ คนที่มาเจอนะครับ joy นะครับ my soul sing and dance to the vibration of joy นี่เลยนะครับ บางคนก็เป็น week ของการใช้กฎแรงดึงดูดนะครับ เป็น week ของการสั่นสะเทือนพลังงานดีๆออกไปนะครับ หรือบางคนก็เป็น part ของการแบบ healing ตัวเองไป หรือบางคนเป็น part ของการสมดุลร่างกาย เป็น part ของการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ซึ่งมันเกิดขึ้นมาเยอะแยะมากมาย แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับ ผมรู้สึกว่า ความความสุขในการใช้ชีวิตหรือปัจจุบันขณะตรงนี้นะครับ คือสิ่งสำคัญมากๆที่คุณที่คุณจะต้องมีนะครับ มาดูเพิ่มเติมนะครับว่า มีอะไรอีกใน week นี้นะครับที่ Divine Guidance นะครับ อยากจะแนะนำกับคุณในช่วงวันที่ สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ บางคนก็มีไปปฏิบัติธรรม บางคนก็ คนโสดนะครับ ก็อาจจะ มันมันเป็นได้ทั้งแบบคนมีคู่กับคนโสดนะครับ เหมือนเหมือนมันเป็นแบบสอง energy มากๆเลยนะครับ คนคนโสดก็อาจจะเจอคนเข้ามาจีบนะครับ หรือหรือคนที่มีคู่นะครับ ก็อาจจะเป็นลักษณะของแบบ ลักษณะบอกลักษณะแบบ ทบทวนแยก separate อะไรแบบนั้นนะครับ เออ มันขึ้นมาลักษณะแบบนี้ได้ด้วยนะครับ ในหลาย ๆ energy ที่ขึ้นมา อันนี้เป็นภาพรวมนะครับ เป็นภาพรวมเท่านั้นนะครับ ก็ มาดูกันนะครับว่ามีอะไรเพิ่มเติม ใน week วันที่ สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน Family นะครับ Family ขึ้นมานะครับ Family ขึ้นมาเนี่ยผมเป็นลักษณะของการให้ความรักนะครับ ใส่ใจดูแลกันนะครับ คุยกัน คือถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ย พยายามคุยกันนะครับ คือถ้าคนที่ที่มีคู่นะครับ แล้วคุณเกิดเขาเรียกว่าคุยกันแล้วไม่เข้าใจกันเนี่ย พยายามหันหน้าคุยกันนะครับ พยายามแบบคุยกันดีกว่านะครับ อย่าแบบอย่าแยกตัวเองนะครับ อย่าเอาตัวเองออกไปแบบ เงียบอะไรแบบนั้นนะครับ มันมันมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถ้าในในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับ ก็คุยกันนะครับหันหน้าคุยกันดีๆอะไรแบบนั้น มีอะไรเพิ่มเติมอีกนะครับ stuck energy นะครับ อย่างที่บอกนะครับ มันอาจจะเป็นลักษณะของ เอ่อ จุดที่คุณต้องเปลี่ยนอะไรบางอย่างนะครับ birth and uh death and rebirth ขึ้นมา แล้วก็มี stuck energy ขึ้นมาเนี่ย อาจจะต้องจุดประกายไอเดีย อาจจะต้องจุดประกายแรงบันดาลใจ inspiration อะไรใหม่ๆ ใน week นี้สำหรับบางคนก็ได้นะครับ มีอะไรเพิ่มเติมอีกนะครับ ใน week นี้ Peace นะครับ ความสงบนะครับ ความสุขนะครับ ความ ความเขาเรียกว่าบางคนก็ปลีกวิเวกนะครับ บางคนก็ไปอยู่กับตัวเองเพื่อที่จะ healing นะครับ อย่างที่บอกเป็น energy ของ healing ขึ้นมานะครับ บางคนก็อาจจะเจอสถานการณ์ที่ที่ต้องบอกนะครับว่าว่าต้อง healing ตัวเองแบบนั้นนะครับ ปลีกไปอยู่คนเดียวนะครับ มาดูกันว่ามีอะไรเพิ่มเติมอีกนะครับ ใน week วันที่ สิบห้า นี้นะครับ Consciousness Dark Thought นะครับ หลายๆคนนะครับก็เจออย่างที่บอกเลยนะครับ อาจจะเจอเหตุการณ์การเปลี่ยนแปลง อาจจะเจออะไรที่คุณต้องต้องเปลี่ยนในเรื่องของมุมมองนะครับ เปลี่ยนในเรื่องของ อาจจะเจองานเยอะแยะมากมายที่ที่ที่เข้ามาก็ได้นะครับ อาจจะเครียด อาจจะกดดัน หรืออาจจะแบบ เอองานงานงานล้นนะครับ อะไรต่างๆ ตรงนั้นจนทำให้แบบ รู้สึกว่า มันมันมันโหลดไปนะครับ มันหนักไป ดังนั้นผมรู้สึกว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำกับคุณเลยนะครับ ก็คือ อืม สั่นสะเทือนพลังงานดีๆนะครับ Joy นะครับ Inspiration Strength นะครับ มั่นคงอดทนนะครับ อดทนนะครับ อะไรแบบนั้นในหลายๆคนนะครับ มาดูกันนะครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมนะครับสำหรับวีคนี้ ใบสุดท้ายแล้วกันนะครับ จักรวาลนะครับอยากจะแนะนำอะไรสำหรับคุณในวีคนี้นะครับบางคนถ้าต้องเปลี่ยนเจออะไรที่เปลี่ยนแปลงในชีวิตก็ขอให้คุณ รู้ไว้เลยนะครับตระหนักรู้ไว้เลยนะครับว่านี่คือการเปลี่ยนแปลงที่จะทำให้คุณได้พบเจอกับสิ่งดีๆนะครับถ้าถ้าบางคนต้องเปลี่ยนนะครับมีอะไรที่ต้องแบบ separate เกิดขึ้นมาอะไรที่คุณต้อง เอ่อจบอย่างหนึ่งเพื่อไปเริ่มต้นใหม่อะไรอย่างหนึ่งเนี่ยขอให้คุณรู้ไว้เลยนะครับมันมันเป็นสิ่งที่ที่ทำให้คุณไปเจออะไรที่ดีขึ้นมันทำให้คุณได้ได้เจอศักยภาพหรือ potential ที่ดีขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับในวีคนี้สำหรับบางคน มาดูอะไรเพิ่มเติมนะครับอีกหนึ่งใบนะครับ Enlightenment นะครับนี่เลยนะครับ Enlightenment ก็คือเอ่อ energy ของ Nine of Cups เลยนะครับ energy ของ การตื่นรู้ energy ของพลังงานดีๆ energy ของเอ่อเส้นทางชีวิตของคุณนะครับที่คุณเจอในวีคนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นเส้นทางที่พาให้คุณไปพบเจอกับตัวตนนะครับภายในของคุณไปพบเจอกับบททดสอบไปพบเจอกับเอ่ออะไรใหม่ๆงานใหม่ๆในบางคนนะครับหรือได้ได้กลับมาอยู่กับตัวเองนะครับทบทวนตัวเองนะครับในในหลายๆสิ่งในในในหลายๆอย่างที่ผ่านมาหรือเป็นการวางแผนเริ่มต้นนะครับแบบต่อไปในวีคต่อๆไปก็ได้นั่นเองนะครับสำหรับในวีควันที่ สิบห้า พฤศจิกายนถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้นะครับก็ สิ่งที่คุณอาจจะต้องระวังก็คือในเรื่องของความคิดหรือในเรื่องของพลังงานนะครับที่มันอาจจะโหลดนะครับหรือดาวไปหรือสตั๊กนะครับกับกับพลังงานอาจจะเกิดจากสิ่งแวดล้อมภายนอกหรืออาจจะเกิดเกิดจาก เอ่อตัวคุณนะครับสร้างขึ้นมาก็ได้นะครับดังนั้นก็ถ้ามีเวลานะครับพาตัวเองนะครับแบบฟังเพลงพักผ่อนพาตัวเองไป เอ่อถ้าคุณชอบสันโดษหรืออยู่กับตัวตัวเองนะครับก็ลองคุยลองตั้งคำถามกับตัวเองก็ได้นะครับกับในวีคนี้นะครับในสิ่งที่คุณเจอมานั่นเองนะครับถามว่า Energy เป็นอย่างไรผมผมก็ต้องตอบว่าในหลายๆคนก็เป็น Energy ของของการเริ่มต้นสิ่งดีๆเลยก็ได้ถ้าคุณเข้าใจว่าคุณได้ไปเริ่มต้นสิ่งดีๆนะครับหรือสิ่งใหม่อะไรแบบนั้นหรือใน part ของการทำงานนะครับก็อาจจะแบบ มีมีเรื่องให้ปวดสมองอะไรแบบนี้นะครับมันเป็นธรรมดาของการทำงานอยู่แล้วแต่ถ้าคุณปรับได้นะครับหรือปรับมุมมองปรับอารมณ์ของตัวเองได้วีคนี้คุณผ่านไปได้แบบชิลๆสบายๆได้เลยนะครับก็อันนี้เป็นคลิปนะครับเป็นอ่านแบบ weekly นะครับเป็นภาพรวมแบบ ทั้งสัปดาห์เลยนะครับผมก็จะลองทำทุกวีคทุกวีคนะครับก็ เอ่อฝึกในการอ่านอะไรใหม่ๆด้วยนะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้เลยนะครับก็ ขอบคุณทุกๆคนมากนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับในวีคนี้นะครับ